พี่ชื่อกชวรรณมโนรักษ์หาลำเจียกค่ะเป็นภรรยาของดร.สก.พิชาติหาลำเจียกค่ะตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเพนธนาการเมนต์ค่ะและห้องอาหารเรือนชมพูอยู่ที่ซอยเสนานิคม 1ค่ะ ในฐานะที่พี่แอดเองก็เป็น อดีตเนาะภรรยาของนักการเมืองซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ ก็ดีใจที่ท่านดร.Kriengsak เนี่ยได้มาลง การเมืองท้องถิ่น ที่เป็นการเมืองที่ยิ่งใหญ่ ถือว่าเป็นระดับการเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่ถือว่า ในกรุงเทพตอนนี้ ขาดคน ที่เหมาะสมหลายๆท่าน ในความรู้สึกของพี่เนี่ย ที่ดร.ได้ลงตรงนี้ ก็เป็นแนวทาง ต่อไป ก็อยากจะให้ดร.เนี่ย สร้างพลังเดิมที่ของท่านมีอยู่แล้วเนี่ยและโดยเฉพาะพวกเราทีมงานเล็กๆเนี่ย ก็ได้ช่วยสานต่อ เราก็จะช่วยท่านต่อไปอะค่ะ